เสื้อหลุดเหรอ
จริง รู้เปล่าเห็นโปรโมทแล้วอยากทำอะไร
ทำไร
5 6 7 8กระแซะกระแซะกระแซะ
กระแสเข้ามาสิ
เข้ามาสิ ไม่จบ
ไม่จบ
ไม่จบแน่
ต่อจากงานที่แล้ว
จะบอกว่าเพลงนี้มันทั่วถึงมาก
ๆใช่เพลงนี้เราจะร้องกันอีกปีหนึ่งอะ
ครับ จะร้องกันทุกวัน
ตกลงครับผมโหลดได้เหมือนกันครับที่
ทุกงานที่มีดีแล้ว
AIS Music Store นะครับเพลงนี้
ใช่แล้ว
คุ้มนะ1 เดือน 99 บาทเนี่ยได้ดู MV ได้เนื้อเพลงได้ตัวเพลงและที่สำคัญนะพี่แอบฟังมาไม่ใช่จะบอกว่าคุณภาพของเพลงเนี่ยเป๊ะมากครับ
ได้กระแสด้วย เป๊ะครับ
อยากบอกว่าได้ใจพวกเราไปด้วยนะครับ
เย้
ถ้าโหลดเนี่ย
แต่ถ้ามีอยู่เพลงหนึ่งที่ตอนนี้โหลดเราได้ใจพวกเราไปเต็มๆเลย
เพลงอะไรอ่ะ ของเก่าแอปไม่อยู่เพลงอะไรอ่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมี MV ออกมาด้วย
ถูกต้องครับ
ตอนนี้กำลัง on air บนทีวีกันเยอะแยะมากมาย
โอ้ จริงๆจริงๆซึ่งเพลงนี้ พระเอกหล่อไหมครับ
เราถามแล้วคำถามเนี้ยไม่รู้จะทำตัวยังไง
จริงเหรอ ได้
ก็สำหรับเพลงนี้นะก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราเลยนะเป็นเพลงช้าซึ่ง อะไร ซึ่งพวกเราตั้งใจทำมากๆเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ถ้าดู
ครับ
MV แล้วจะเป็นภาคต่อจากไม่มีเธอไม่อยากหายใจด้วย
ถูกต้องนะครับผม น้องน่ากลัวมาก พี่ confirm
นั่นแหละก็คือเพลงนี้เนี่ยเราตั้งใจทำมากๆตอนนี้เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกคนด้วยใครที่ยังไม่ได้ฟังก็กลับไปโหลดฟังซะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าใครร้องได้แล้วช่วยร้องดังๆกับเพลงนี้เลยครับ
ครับ